ที่ได้ลูกอมแล้วอ่ะจ้าไง
จ้า
โอ้โห เต็มมือเลย เต็มไม้เต็มมือเลย
จ้าเลย
จะจ้ายังไงเนาะตาเนาะเนี่ย
จ้าไม่ได้
แล้วป้านัทถือให้ ป้านัทถือให้ ใส่ถุงใส่ถุง เอาไปใส่ถุง ใส่ถุง เออ ใส่ถุง ใส่ถุงนะ ใส่ถุง ไปเอาคืนนะป้านัทเอาคืนนะบ่ให้แล้วนะ บ่ <laughs> อาจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อน
เออ
จ้า
เดี๋ยวหาถุงให้หาถุงให้ เดี๋ยวไปหาถุงให้ก่อน หมอบอกให้กินเค็ม
เออมันไม่ได้กินเค็ม
อ้าว
จ้าก่อน
จ้าก่อน เออ เอาไปทั้งถุงเลย เออ โอเค ดีไหม ดี
เพื่อน ยิ้มใหม่ฟัง
ยิ้มฟันเปื่อยๆ
ยิ้ม
เออ โอเค bye bye
บายบาย
bye bye จะไปแล้วเหรอ
บายบายยกมือบายบาย
จะไปแล้วเหรอ ได้หนมไปแล้วเหรอส่งจูบส่งจูบเพราะมันได้หนมแล้วมันสิไปแล้ว
ส่งจูบเลยส่งจูบ
สิไปไหนล่ะ ตาจับมันนั่งดิดูที่มันจะทำไง แล้วตาจันลองเดินไปที่มันจะทำไง มันจะตามไหม
เอ้ย
มันเดินได้
อยู่นปนัดนะ
อยู่นี่เด้อ
เออ
อยู่นี่เด้ออ่ะเดินได้แล้วนี่หว่า เดินเดินเดิน เออเดินไป ไปดูนก นกอยู่ไหน เออ ไปเดินไปเดินไปเดินไปเออเดินไป
ยายเร็ว ยายเร็วไปมึงนกยายเร็ว
เดี๋ยวไปดูนกไปดูนกโอ้ยได้ถุงหนมถุงนึงให้ตูดปัดตูดเป๋
มึงนกยายเร็ว
เนี่ยแหละ ยากหลานใช่ไหมตาจันฮะ ยากไอ้คนเนี้ยแหละ
ผมมาเห็นนกพี่ลูกเห็นนกว่าเหมือนนกเจาะอยู่นั่นนี่แม่นกแม่นก
โอ้ยเอาลูกอ้ายอยู่บนบ้านมันร้องสิ มีคนมาอาศัยอยู่บ้านเราแล้วใช่ไหมอ้าย
มี
<laughs> มีคนมาอาศัยอยู่บ้านเราอยู่ตรงไหนอ้ายได้ยินแต่เสียง เนอะเออมีนกกระจอกมาทำรัง ขายากแต่หลานเนี่ยแหละ ฮะ ปันเอ้ย ปันเอ้ย จ้าก่อน จ้า มันไม่ค่อยพูดเนาะตาเนาะ
อันก็ว่ามันเป็นเนาะ
ว้าวยังว่าเป็น
แต่เอิญแต่ตาจันตาจันคือตาตาคือ
มา แกะไม้ประดับแกะนี่ให้อัน กิน โอ้ทิ้งแม่งเลย <laughs> ให้ตาถือไว้เดี๋ยวแกะให้อันนะ แกะให้ปันอันนะ มันยายแกะนะ เอาไหม แกะให้อันเอาแกะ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 ก่อน แกะก่อน ใจเย็นๆ แกะก่อน แกะก่อนเนาะ
เอาแดงๆแล้วมาให้ตาแก่ให้ได้ตาวันแก่มันซื้อ
เออ เออ นี่แกะก่อนนะ แกะให้ก่อนนะ มันรู้ด้วยนะว่าจะกินได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้อตั้งกล้องก่อนเด้อ ปันเด้อ ใจเย็นเด้อ ปันเด้อ โอ้ยขายยาก
ก็ตูดลงมาเลยเนาะ
ยัง
ตูดออกมาตูดไหลออกมาเลย
ตูด เออ
เออ
โอ้ยหนอบ่เคยกินเด้ เอา เย้ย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 
ติด ถุงมันติดกันต้องแยะถุงก่อน
หุ่นน้ำลายน้ำเลยใหญ่เยี่ยว <laughs> เดี๋ยวเก็บอาการก่อน เก็บอาการลูกเก็บอาการ นี่ เหนียวเกิน
เอาอันนั้นติดไว้วันติ
อ่ะทำไง
จ้า
จ้าเอาไปเลยเละกลับไปยายว่าปั้นกินลูกอม เอาเลยมัมมัม มัมมัมเลย มัมมัม แซ่บ
คุณ เอาเข้าปาก
เชื่อเข้าปากแซ่บบ่ แซ่บโอ้โหเข้าปากท่านเลยเดี๋ยวแซ่บ มองมองมองมีอีกไหมวะ มีอีกไหมวะ
ต่อขึ้นมาอยู่นี่
ฮะ
คือว่าต่อไว้หุ่นน้ำเนี่ย
บอไว้เนี่ยแหละต่อเงินต่อทอง
มันห้อย มันแม่อันซุ่มต่อตัวใหญ่
ฮะ
เอามาหอยไว้ข้างหน้า
เอียง
เฮ็ดต่อตัวใหญ่มาหอยไว้ข้างหน้า
ผู้ใดจะเฮ็ดให้
เขาปรากฏว่าเคยเห็นอยู่บักพร้าวเอาบักพร้าวเฮ็ดต่อกันมาแล้วเป็นต่อ
อ๋อต่อนี่ตัวแค่นี้ก็พอแล้วต่อเงินต่อทองนี่
เป็นรูปแม่ต่อ
เซบบอ
ถ้าเสี่ยวแล้วเด้อ
เซบบอ
ครับ
เขามาพ่นสีเอาไม่รู้เขาเอาอะไรทำอันเนี้ย
อันนี้
นี่
หมากอันนั้นต้น
มาอีกอย่างก็ไม่รู้
ในอีหยังนี่คืออีหยังต้น
นี่เขาก็ประดิษฐ์ประดอยบงปีกหูหัว
โอ้ เขาปีผลิตเอา
ไปซื้องานไหมมานะเนี่ย นี่เขียนยันให้พร้อมหมอจัน นี่
ยันให้พ่อ
มียันพร้อมลงคาถาเลยเด้
ยัน อยู่น้ำปีก
นี่อันนี้มีบ้างอันนี้ไม่มีอ๋อนี่มีนี่ก็มี
นี่
นี่ ลงยันให้พร้อม ใช่ปะจะไปไหนยิ้มลุงลุงได้ยังออกมายิ้มเฮ้ยได้ปะ
อยู่นำบ่ได้ดอก ย่านนั่น
ฮะ
ขนาดบ่อยู่
ฮะ
ร้านที่แล่นหนีไปอยู่นำตะปูนปั้น
อยู่ร้านก็บ่อยู่ตาก็บ่มา
บ่แม่นบ่อยากเขามากวน
บ่เป็นหยัง
อันเขามาคันที่ว่าอันคนเห็นเพิ่นที่ว่า จังซั่นจังซี่แต่นี่ก็พอแห้งแล้ว
เอ้ยอิจฉาพอแรงแล้วเนาะเอ้ยเป็นผู้จัดการร้านอีเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวให้เงินเดือน20 บาทหน่อยเนาะ เดี๋ยวให้เงินเดือนบอกตาที่เดี๋ยวให้เงินเดือน20 บาทเอ้ยได้ลูกอมมายิ้ม ได้ลูกอมยิ
อมยิ้มเลยอันนี้อมยิ้ม้เลย
ม ยิ้มเปื่อยๆไป บายบายบ้านบายบาย บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายกัน
บ๊ายบาย
บายบายกินข้าวยังกินหนมเนี่ยกลับไปยาย
ยัง วันขี่ตื่นมาก็ขี่รถอ้อมบ้านแล้วได้จังมานี่ลงมานี่
ฮะ ตื่นมาขี่รถออกบ้านเลย
เพราะว่าเขาว่าพาขี่รถได้หมวกแดงเพิ่นก็
เอ้ย ไปเลย
ปั๊บเปียบตัว
ไปเลย
ว่าสิลงไปหน้านะสีดำ
นู่น ตาเอ้ยเสื้อดีแล้วที่มันยังไม่อาบน้ำยืดใหญ่หมดแล้วกลับไปยายจัดการแน่เลย
อาบน้ำ
บายบาย
แต่งตัวตัวบ๊ายบาย
บาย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 
ว่าเดียนทำเสียผูกนั่นไว้
เดี๋ยวมาใหม่นะ ปั้นมาใหม่นะ
ลวดผูกนั่นไว้
เอาปั้นมาใหม่นะ
เพราะว่า ลูกค้ามาจากหลบ
มา
ประมาณจากหลบ
มาเต็มหมดทุกซุ้มเลยเมื่อวาน
บ่มาจากชุดนั่นดอก
มาชักชุด
ก็ประมาณพอ20-30ชุดดอก
ได้อยู่ แล้วก็ไอ้นี่ ที่พ่อมองเห็นนั่นแหละ แล้วก็กลับบ้าน ตอนเย็นก็ยังมีเข้ามาซื้ออีกนะ คนในบ้าน เออบอกคนในบ้านด้วยเด้อขายถึง3 ทุ่ม คนในบ้านยังเข้ามาซื้อข้าวเด้ตอนเย็นอ่ะ
คนในบ้านคันฮอด3 ทุ่มแล้วเขาเจ้าว่าใครมาดอก
ไม่บอกเขาอ่ะตอนเย็นเนี่ยกับข้าวมี
บ่แม่นคันฮอด3 ทุ่ม พอหาขี่รถตรวจมึงบัดเขาเจ้าเงียบหมด
เหรอหลับ
บ่คืออยู่บ้านพ่อ
เออ
บ้านพ่ออยู่ทั้งบ้านพ่อนี่
เออ3 ทุ่มยังคึก
3 ทุ่มยังกินกุ๊บฝ่ายน้ำร้านค้ายังเปิด
แต่เขาก็เข้ามานะ เดี๋ยวเราต้องเอาป้ายไปตั้งปากซอยใหม่ อันใหญ่มาก่อนแล้วก็เอาไฟใส่เขาได้รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน
เพราะว่า เฮาบ่ต้องใส่อัน
อืม
ป้ายใหญ่ก็ได้ดอกป้ายซ้ำหมู่นี่ก็ได้อันนี้ยังที่เรา
บอ
อันซุ่มมาแต่ไกลว่า
บอบอ ไม่ใช่ ไอ้ปากทางเข้าร้านนี่เขามองเห็น
ฮู้อยู่อันหม้องใหญ่
อืม
มันแม่นอยู่หม้องนี้แต่ว่า
อืม
เฮาก็เขียนจังซี่ล่ะนี่ซ้ำนี่ล่ะนี่
อืม
คนที่อ่านได้คือกัน
อืม
ว่าที่มีอันใดอันใดแหน่ซ้ำเมนูเฮามีนั่นล่ะ
แหมเมื่อวานนี้บอกพ่อเอาแก๊สลงให้หน่อยนู้นอยู่ไหนเมื่อวาน
ว่าพ่อก็เข้าไปในโขงไปหาจ่ายเงิน
<laughs> ก็หนูยังไม่มีเวลาทีแรกหนูนึกว่ามันแค่สองเตามันก็พอแล้วใช่ไหมเตาอ่ะ
ค่า
ทำไปทำมามันไม่พอได้พ่อไอ้เพชรก็ย้ายเข้ามานี่หนึ่งแล้ว อยู่ข้างนอกอีกหนึ่งมันสิพออะไรไปตีกับยายผาเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยทำกับข้าวชนกันตุ้มตำตุ้มตำไปซื้อมาอีกสอง
แต่ว่า
เออ
เอาพื้นทำกับเขาพาเขาไปเฮ็ดกินรอ
อืม
เขาเฮ็ดมาแต่ใดล่ะเฮ็ดขายแต่ยามเช้าก็เฮ็ด
บอ บอมันเฮ็ดคนละแนว
คนละแนวคันมาฝึกเมืองแล้วเขาเฮ็ดของคือกัน
อืม อืม อืม
คือไปงานใดก็
อืม
งาน สมมุติว่างานหม้องอื่นก็สร้าง
อืม มันต้องดัดกัน
แกก็สิขึ้นเฮ็ดลุงให้ซอยกันเดี๋ยวแก้วเลี้ยวเมือง
มันต้อง อืม มันต้องดัดแปลง โอ้ น้ำค้างพ่อดู มันขึ้นขนาดเนี้ย
อยู่จังซี่ล่ะ น้ำค้างมันสิไหลเข้าทางนี้
เออ
คือ
หมอก
มันบ่ได้นั่นยากดอกเรื่องเฮ็ด
อืม
เพราะว่าแกถนัดทั้ง ต้มเส้นแกก็ต้มมาแล้ว
อืม
ขายมาแล้วเฮ็ดซุอย่างซุแนวมาแล้ว
บ่มันบ่เหมือนกัน
บ่แม่นบ่เหมือนล่ะแต่ว่าคนมันก็เข้าใจตามการตั
เออแต่มันต้อง มันเออ
กแนวอยู่ในกินเฮ็ดส่ำนั้นส่ำนี้มันพอ
มันต้องดัดแปลงเอา
เขาก็มาเมืองอยู่นี่แกเมืองตาเฮาเมืองเอากันฮู้แล้ว
อืม แม่น
การเฮ็ดงาน
เว้ยวันแรกได้ขนาดนี้ก็บุญแล้ว30 40ชุด50ชุด รวมแล้ว50กว่า ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วพ่อ วันแรกนะ
พอลงมา
เออ วันแรกนะ
ก็
อืม
เห็นแต่รถคันนั่นละมา
เต็มเลยตอนเที่ยงมันจะได้ตอนเที่ยงจะยุ่งตอนเที่ยง
บ่ ตอนเที่ยงนี่มันคือคนมากินข้าวระยะคนหากินข้าวเขาทำงานเขามากินข้าว
อืม อืม เที่ยงเที่ยงเยอะหากินครับ ใช่ มีอยู่โต๊ะหนึ่งไอ้พ่อบ่อยากกลับมาเด็กน้อยบ่กลับ นั่งนอนเปสบายเขาบอกลมมันเย็นดี <laughs> บ่อยากกลับเนาะ
มันก็สิค่อยเป็นค่อยไป
อ่ะบาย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  FC ก่อนเร็ว8 นาทีแล้ว
โอ้คือหมดก็สิหมดตอนเหรอนี่
จุ๊บจุ๊บหวัดดีจ้าก่อน หมดตอนแล้ว โอ้ยโอ้ยหมดตอนแล้วเออ เฮ้ย เยอะ เมื่อวานไม่มีเวลาทำคลิปเลยพ่อเอ้ย
หูอยู่แล้ว
คาลูกค้า
รับรองว่าบ่ได้ทำคลิปดอกเด้อนี่ดอก
เออ
คันสิทำคลิปต้องลอยหนี
เออ ต้องหลอยหนี <laughs> ใช่ถูกต้อง เออแค่นี้แหละ
ลอยหนีไปทำคลิป